Toyota Hilux TRD Pro รุ่นปี 2026 คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอย่างแท้จริง ที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่แข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราที่เหนือระดับ วิศวกรของโตโยต้าได้ยกระดับความเป็นตำนานของ Hilux ให้ก้าวสู่ยุคใหม่ที่ทั้งทรงพลัง ฉลาดและมั่นใจในทุกเส้นทางทุกองค์ประกอบของรถคันนี้สะท้อนให้เห็นถึงชื่อเสียงด้านความทนทานที่ยาวนานของโตโยต้าพร้อมด้วยงานออกแบบและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์เพื่ออนาคต มันไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่คือคำประกาศถึงพลังและความสมบูรณ์แบบในโลกยานยนต์ยุคใหม่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux TRD Pro 2026 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ สีดำด้านตกแต่งด้วยโลโก้โตโยต้าแบบเรืองแสงที่ทันสมัยขนาบข้างด้วยไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์เพรียวบางให้แสงสว่างชัดเจนพร้อมลายไฟ DRL ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะฝากระโปรงหน้ามีสกู๊ปดักอากาศที่ออกแบบเพื่อช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซุ้มล้อขนาดใหญ่คลุมล้ออัลลอย TRD Pro ขนาด 20 นิ้วที่จับคู่กับยางออฟโรดคุณภาพสูง เสริมภาพลักษณ์ให้แข็งแกร่งและทรงพลัง ตัวถังสีเงินซาตินเมทัลลิกตัดกับชิ้นส่วนสีดำรอบคัน ทั้งกระจกมองข้างราวหลังคาและกันชนเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมแบบสปอร์ต ด้านท้ายของรถมีไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟยาว พร้อมตัวอักษร Hilux นูนกลางฝาท้ายและปลายท่อไอเสียคู่สีดำด้าน ทุกส่วนถูกออกแบบอย่างมีวัตถุประสงค์ ทั้งความสวยงามและการใช้งานจริงในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Hilux TRD Pro 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและงานฝีมืออย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่รวมทั้งจอแสดงผลมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ด้วยกันในแผงเดียว กราฟิกความละเอียดสูงและการแสดงผลแบบ 3 มิติให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ ระบบสั่งงานด้วยเสียงท่าทางและการสัมผัสถูกออกแบบให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว พวงมาลัยแบบท้ายตัดหุ้มหนังเจาะรูเย็บด้ายแดงพร้อมโลโก้ TRD และปุ่มควบคุมระบบต่างๆ แบบสัมผัสปุ่มเกียร์คริสตัลบริเวณคอนโซลกลางมีไฟเรืองแสงรอบฐาน เสริมด้วยไฟ ambient light ที่ปรับได้หลายสีเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้และอัลกันตาราสีดำเย็บด้ายแดงพร้อมปักโลโก้ TRD อย่างประณีตรองรับทั้งระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะพร้อมหน่วยความจำตำแหน่งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร หลังคากระจกพาโนรามาเปิดรับแสงธรรมชาติให้ความโปร่งโล่ง ในขณะที่ระบบเก็บเสียงรบกวนระดับสูงช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ในสภาพถนนขรุขระ ขุมพลังของ Hilux TRD Pro 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 Turbo คู่ขนาด 3.5 ลิตรทำงานร่วมกับระบบไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 420 แรงม้าและแรงบิด 480 ปอนด์ฟุตให้การตอบสนองที่รวดเร็วและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้น ระบบ Dynamic Force ช่วยให้เครื่องยนต์ปรับสมดุลระหว่างพลังและประสิทธิภาพตามสภาพการขับขี่จริง เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะปรับเปลี่ยนอย่างนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่นโคลนทรายหินและหิมะระบบกันสะเทือน TRD แบบปรับระดับอัตโนมัติใช้โช้คอัพแบบปรับความหนืดตามสภาพถนนและคอยล์สปริงแบบ progressive ทำให้รถคงเสถียรภาพและให้ความสบายในการขับขี่ไม่ว่าจะบนทางเรียบหรือทางวิบาก เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ด้วย Toyota Safety Sense 3.0 ที่รวมฟังก์ชันล้ำสมัยเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดบอดและกล้องรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีโหมดกล้องออฟโรดที่แสดงภาพล้อและใต้ท้องรถแบบเรียลไทม์เพื่อช่วยให้ขับผ่านอุปสรรคได้อย่างแม่นยำ กล้องส่องหลังความละเอียดสูงแทนกระจกหลังแบบเดิมช่วยให้มองเห็นชัดเจนแม้มีของเต็มกระบะ รวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะและเซ็นเซอร์รอบคันที่สามารถคาดการณ์อุปสรรคล่วงหน้าได้ ภายในยังครบครันด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสมัยใหม่ ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางแบบคลาวด์พร้อมอัปเดตอัตโนมัติ และระบบเสียงรอบทิศทาง JBL 12 ลำโพงให้คุณภาพเสียงคมชัดสมจริงระบบไฟ Ambient Light ปรับสีและเอฟเฟกต์ได้ผ่านหน้าจอหลัก ช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จไร้สายที่มีไฟแสดงสถานะ เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ถึงแม้จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย Hilux TRD Pro 2026 ก็ยังคงความเป็นกระบะสายลุยที่เชื่อถือได้ตามแบบฉบับโตโยต้า โครงสร้างแชสซีเหล็กกล้าแรงดึงสูงรุ่นใหม่ที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิมแต่แข็งแรงขึ้นถึง 30%ทำให้ขับขี่คล่องตัวและทนทานยิ่งขึ้น พื้นกระบะออกแบบใหม่พร้อมฝาท้ายระบบช่วยผ่อนแรง เปิดปิดนุ่มนวลมีจุดยึดสัมภาระปรับได้หลายตำแหน่งและช่องเก็บของกันน้ำ รองรับน้ำหนักบรรทุกและลากจูงได้มากกว่า 8,000 ปอนด์ระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติจะปรับความสูงตามน้ำหนักบรรทุกเพื่อให้สมดุลเสมอ เมื่อได้ลองขับ Hilux TRD Pro 2026 จะรู้สึกได้ถึงความมั่นใจและพลังที่อยู่ภายใต้ความหรูหรา การเร่งความเร็วตอบสนองทันใจพวงมาลัยแม่นยำและช่วงล่างซับแรงได้ยอดเยี่ยม ระบบไฮบริดให้แรงบิดทันทีช่วยให้ควบคุมได้ง่ายในทุกสภาพถนน มันไม่ได้สร้างมาแค่เพื่อวิ่งบนเส้นทางออฟโรด แต่เพื่อพิชิตมันอย่างสง่างาม จากดีไซน์ภายนอกที่ทรงพลังจนถึงภายในที่หรูหราและชาญฉลาด Toyota Hilux TRD Pro 2026 คือมาตรฐานใหม่ของรถกระบะยุคอนาคต มันผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งทรงพลังและสะดวกสบาย ไม่ว่าจะขับในเมืองบรรทุกของหนักหรือผจญภัยบนเส้นทางธรรมชาติรถคันนี้ก็พร้อมตอบสนองทุกความต้องการ โตโยต้าได้ยกระดับความหมายของ Hilux ให้ก้าวข้ามจากคำว่า ทนทาน ไปสู่คำว่า ล้ำอนาคต อย่างแท้จริง